ใครที่ยังไม่รู้จักวัคซีน NOVAVAX มานี่มานี่เดี๋ยวครูบิ๊กจะเล่าให้ฟังเป็นวัคซีนตัวใหม่ล่าสุดก่อนที่จะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง พบกับครูบิ๊กได้ในรายการไขความลับ NOVAVAX เป็นวัคซีนใหม่ล่าสุด เรียกว่าโปรตีน subunit วัคซีนก็คือสกัดเอาหนามของเจ้าไวรัสโควิดมาแล้วก็ฉีดเข้าสู่ร่างกายของเราได้เลย วัคซีนที่เรารู้จักกันดีอยู่ทั้ง 3 ประเภทก็คือแบบที่ 1 คือเชื้อตาย แบบที่ 2 คือการตัดต่อสารพันธุกรรมของอะเดโนไวรัสเพื่อเป็นพาหะเข้าสู่ร่างกาย สุดท้าย mRNA ที่ถูกหุ้มด้วยอนุภาคไขมันขนาดนาโน ซึ่งเบื้องต้นงานวิจัยเผยออกมาแล้วว่า ข้อที่ 1 ประสิทธิผล efficacy สูงถึง 90%นะเทียบเคียงกับวัคซีนชั้นนำของโลกทุกยี่ห้อได้เลย 2. ภูมิต้านทานที่ได้รับจากการได้รับวัคซีน NOVAVAX เนี่ยสร้างภูมิต้านทานได้สูงมากๆ จากเทียบเคียงกับวัคซีนอื่นๆ เช่นซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาซึ่งมีผลวิจัยว่าร่างกายสร้างภูมิต้านทานได้ประมาณ 1,000 AU ต่อ ml และถ้าเป็นไฟเซอร์โมเดอร์นาร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานได้มากถึง 10,000 AU ต่อ ml เบื้องต้นงานวิจัยออกมาว่า NOVAVAX สร้างภูมิต้านทานได้มากกว่านั้นอาจมากถึง 10 เท่า ที่เด็ดที่สุดของ NOVAVAX คือการที่มันเป็นวัคซีนที่สกัดเอาหนามของเจ้าไวรัสโควิดออกมา ดังนั้นช่วงนี้โลกของเรากำลังมีอัลฟาระบาดเราสามารถสกัดเอาหนามของไวรัสอันอัลฟาได้เลย หรือบางช่วงนะเดลต้าระบาดเราสามารถสกัดเอาหนามของไวรัสโควิดอันเดลต้าได้ จึงทำให้เราสามารถทำวัคซีนในรูปแบบที่ตรงกับสายพันธุ์ที่กำลังระบาดเพื่อให้ร่างกายได้สร้างภูมิต้านทานที่จำเพาะเจาะจงกับสายพันธุ์นั้นๆได้เลย เปรียบเทียบเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ ถ้าร่างกายของเราต้องการดอกทานตะวันเข้าสู่บ้านของเรา สามารถทำได้ 4 วิธีด้วยกัน 1 คือนำต้นทานตะวันที่มีดอกพร้อมครบสมบูรณ์เข้าสู่บ้านรูปแบบที่ 2 มีญาติเป็นพาหะ ถือเมล็ดทานตะวันเข้ามาในบ้านเรา แล้วเราต้องมาปลูกเอง เพื่อให้เกิดดอกทานตะวันที่ต้องการ แบบที่ 3 ไม่ต้องมีพาหะไม่มีญาติ แต่เป็นเมล็ดทานตะวันที่อยู่ในแพคเกจจิ้งนะส่งไปรษณีย์เข้าสู่บ้านของเรา แล้วนำเมล็ดนั้นมาปลูกเพื่อให้ได้ดอกทานตะวันที่เราต้องการและสุดท้ายในเมื่ออยากได้ดอกทานตะวันนักตัดมาแต่ดอกทานตะวันแล้วเอาเข้าบ้านเลยเป็นการเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆถึงวัคซีนทั้ง 4 ประเภท อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันทุกวันศุกร์นะครับ